สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเลขาบอมอีก คลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ สนามฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ อยู่จังหวัดกำแพงเพชร อยู่หลังปั๊ม ปั๊มตาดาวนะครับ ในเมืองนะครับ ตีตีนสะพานราชภัฏนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพสนามนะครับ นี่ครับ เขาแบ่งเป็นสองสนามนะฮะ อันนี้สนาม หญ้าสีเขียวล้วนนะครับ อันนี้หนึ่งสนามนะครับ แล้วก็สนามที่สองนะครับ นี่ ยังไม่ได้ทำตาข่ายนะครับ ยังไม่ทำตาข่ายกั้นกันเลย ยังไม่มีโกนะครับ อันนี้จะเป็น สีตัดนะครับ สีโทนตัดนะครับ ตัดระหว่าง สีเขียวเขียวเข้มกับเขียวอ่อนนะครับ สนามนี้ก็ ดูแล้วจะ สวยงามนะครับ แล้วแต่ชอบนะฮะ สนามสนามหนึ่งนี่จะเป็น เขียวล้วนนะครับ ผลงานของพี่ เทพรัตน์นะครับ พอดีก็ติดต่อกันไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ผมก็จะติดต่อไปทำสนามของผมด้วยนะครับ